สวัสดีค่ะ บริษัท NJ Nurse Service นะคะ วันนี้เราจะมีเกร็ดเล็กๆ ความรู้อีกแล้วค่ะ ทุกคนเคยเป็นเหน็บชากันใช่ไหมคะ ชาปลายมือปลายเท้านะคะ เหมือนมีเข็มมาจิ้มต่างๆนะคะ ซึ่งอาการเหน็บชาเนี่ยมักจะเกิดในผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ที่มีการเจ็บป่วยเป็นระยะเวลานานนะคะ สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ขาดวิตามิน B1 แล้วก็ B12 หรือว่ามีการกดทับของเส้นประสาทต่างๆนะคะทำให้มีอาการเหล่านี้ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องของการที่ป้องกันไม่ให้การเกิดเหน็บชานะคะหนึ่งก็คือการรับประทานธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ อย่างเช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง แล้วก็ลูกเดือย ข้าวโพดต่างๆนะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้เนี่ยมีวิตามิน B1 นะคะ ลดอาการเหน็บชาได้ 2นะคะก็คือการรับประทานเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งในเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีวิตามิน B อยู่ แต่ว่าเราจะต้องเลือกการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ติดมันนะคะ 3นะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะ เพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ ป้องกันอาการเหน็บชาค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการป้องกันการเกิดเหน็บชานะคะ ให้เราเนี่ยสามารถนำไปดูแลผู้สูงอายุหรือคนไข้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังได้นะคะสำหรับวันนี้ NJ Nurse Service สวัสดีค่ะ
NJ Nurse Service จัดหาพยาบาลรับเฝ้าไข้ ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านและโรงพยาบาล